ข้อ38ไม่ได้ยากนะอยู่ระดับเลเวล2เท่านั้นนะครับ เลเวล อยู่ปานกลางนะ ส้มมีส้มโอทั้งหมด700ผล เป็นพัน ทองเป็นพันขาวทองดี ร้อยละ45ของส้มโอทั้งหมด ก็เหมือนกับ รู้แล้วพันขาวทองดีเท่าไหร่ รู้แล้ว ร้อยละ45หรือเหมือน 45% ของคือการคูณนะครับร้อยละ45มันก็คือเป็นเศษส่วนแล้วคือ45ส่วนร้อยความจริงก็เทียบบัญญัติยางก็ได้นะแต่นี้มันเห็นประโยคแบบนี้เลยไงก็คือ45ส่วนร้อยคูณทั้งหมด คูณทั้งหมด700มันคือ พันขาวทองดีแล้วตรงเนี้ย ตัด2ตัว7 5 35ลด3 7 4 28ก็เป็น31 315ที่เหลือเป็นพันขาวน้ำผึ้งกี่ผล แหมกูรู้เลยนะว่าตอบสามที่เพราะอะไร อันนี้มันคือสติมาปะ มันคือพันขาวทองดีตวนสักหน่อยที่เหลือเขาบอกที่เหลือเขาพลิกเลยนะ อ้าวโหหนู สับเข้าไม่ได้ลบกัน5เป็น9เป็น8มาละนี่นะ ใส่2ตัวก็รู้แล้ว นะครับ เป็นไงเจ็บใจไหมล่ะ
ใช่เขาบอกแล้ว
อ่านโจทย์ให้มันแม่นๆ